วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องเคโมะกับแม่น้ำที่ใฝ่ฝัน ณ ทะเลทรายที่แห้งแล้งอันกว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยผืนทรายสีทอง และท้องฟ้าสีครามสดใสเหล่าอูฐตัวโตขนปุยอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง นอกจากนี้ยังมีจิ้งจอกทะเลทราย ด้วยพวกมันใช้ชีวิตเร่ร่อน ไปตามหาอาหารและน้ำวันหนึ่งอูฐน้อยตัวหนึ่งชื่อ เคโมะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตแบบเดิมๆมันเฝ้ามองท้องฟ้ากว้างใหญ่ฝันถึงดินแดนอันไกลโพ้นที่เต็มไปด้วยน้ำและต้นไม้เขียวขจี และเคโมะก็เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่น้ำจากอูฐรุ่นใหญ่ ว่าเป็นสถานที่มหัศจรรย์ที่น้ำไหลรินไม่สิ้นสุดเต็มไปด้วยปลาตัวโตและนกนานาชนิด เคโมะตัดสินใจเด็ดขาด มันจะออกเดินทางไปตามหาแม่น้ำด้วยตัวเอง
เคโมลูกจะไปไหน อูฐแม่ถามด้วยความกังวล เคโมจะไปตามหาแม่น้ำค่ะ แต่แม่น้ำอยู่ไกลโพ้นอันตรายมากเลยนะลูก แม่อูฐพยายามห้าม เคโมอยากเห็นแม่น้ำด้วยตัวเองค่ะ เคโมจะระวังตัวให้มากที่สุด เคโมอ้อนวอน
แม่อูฐเห็นความตั้งใจแน่วแน่ของเคโมจึงจำใจปล่อยไป เคโมโบกมือลาแม่ และฝูงอูฐออกเดินทางไปยังดินแดนอันไกลโพ้น เคโมเดินทางผ่านทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เผชิญกับแสงแดดร้อนระอุ พายุทรายรุนแรง และสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่มันไม่เคยย่อท้อมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป ด้วยความหวังที่จะได้พบกับแม่น้ำ
ร้อนจังเลยแต่เราต้องสู้
หลายวันต่อมาเคโมเดินทางมาถึงแหล่งน้ำแห่งหนึ่งมันพบกับกลุ่มสัตว์ต่างๆ ที่กำลังดื่มน้ำจากแอ่งน้ำอย่างเอร็ดอร่อย
นี่มันอะไรกัน เคโมถาม นี่คือแหล่งน้ำเรียกว่าโอเอซิสจ้า กระรอกตัวเล็กตอบ เคโมไม่เคยเห็นน้ำมาก่อนมันตื่นเต้นดีใจรีบก้มหน้าลงดื่มน้ำอย่างกระหายน้ำเย็นชื่นใจดับกระหายคลายความร้อน ไม่เป็นไร ทางนี้ยังมีน้ำอีกเยอะดื่มให้เต็มที่เลยนะ กระรอกบอก เคโมดื่มน้ำจนอิ่มนั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่รู้สึกสดชื่นมีเรี่ยวแรงขึ้นมาก แม่น้ำอยู่ไกลจากที่นี่ไหม เคโมถามสัตว์ตัวอื่น ยังอีกไกลนะลูก ลิงตัวหนึ่งตอบ แต่เธอมาถูกทางแล้ว เดินต่อไปอีกหน่อยก็จะเจอแม่น้ำเอง เคโมรู้สึกขอบคุณสัตว์ที่โอเอซิสมันออกเดินทางต่อไป
เคโมมุ่งหน้าสู่แม่น้ำ หลังจากเดินทางอีกหลายวันเคโมก็มาถึงแม่น้ำในที่สุด มันตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของแม่น้ำ มีปลาตัวโตแหวกว่ายไปมานกนานาชนิดร้องเพลงไพเราะ เคโมมีความสุขมาก มันเล่นน้ำอย่างสนุกสนานรู้สึกเหมือนฝันเป็นจริง ใช้เวลาอยู่ที่แม่น้ำหลายวันดื่มน้ำเล่นน้ำ และนอนดูดาวบนท้องฟ้ามันรู้สึกมีความสุขที่ได้พบกับแม่น้ำ สถานที่มหัศจรรย์ที่มันใฝ่ฝันมาตลอด ถึงเวลาที่เคโมต้องเดินทางกลับมันโบกมือลาแม่น้ำเก็บความทรงจำอันสวยงามไว้ในใจ เคโมเดินทางกลับไปยังฝูงอูฐเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำให้ทุกตัวฟังอูฐทุกตัวต่างตื่นเต้น และประทับใจกับเรื่องเล่าของเคโม
ลูกแม่เก่งมากๆเลย
เคโมไม่ใช่แค่ได้เห็นแม่น้ำแต่มันยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับความอดทนความกล้าหาญและความมุ่งมั่นมันกลายเป็นอูฐที่ฉลาดและกล้าหาญเป็นที่รักของทุกตัวในฝูง และนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลง